อ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ อ๋อไม่ได้เจอกันหลายเลยหลายวันเลยฝนตกนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูอาจารย์โบ้ทำงานกัน อ๋อลักษณะที่เขานี่น่าจะ อ่าเลิกทำสวนนะครับแล้วก็มาทำนา ตรงกลางจะเป็นเนิน ก็เป็นชั้นๆนะครับ สูงต่ำไม่เท่ากันโหห่างเพียงเอวเลยนะครับ นี่บริเวณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ ไม่ไม่ถึงก็ลมนะครับแต่ว่า จะมีฟรีบ้าง นี่นะครับนี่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 จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ดันชายคันแดนนะครับ นี่เห็นต้นไม้ไม่ได้ขยมเลย ก็ค่อนข้างจะแข็งนะครับด้านล่าง พอลุยได้อยู่ ส่วนคูปต้านู้นก็ดันคนานะครับแล้วก็ปรับพื้นที่ด้วย เป็น แอล สี่สิบ นะครับ สุดหล่อไม่มาครับเกแล้ว สงสัยอาการจะหนักครับหนักไปหน่อย นี่ดันเลนนะครับยังเละ ยังดีนะครับพื้นล่างมันแข็ง ก็ยังลกนะครับโน่นโน่นแบบแบบด้านหน้าเราเลยนะ ก็มาทำให้เตียนแบบนี้นะครับที่มันโอ้โหต่างระดับกันเยอะมาก อ่าเจ้าของไม่รอแรงแล้วครับ เอาทั้งฝนฝนนี่แหละพอฝนหยุดก็ ใส่เลย ก็หยุดได้ประมาณสองวันนะครับโอ้โหตกมาเป็นเดือนละแต่ตกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ่ามาดูอาจารย์โบ้เบิร์นยางเล่นเอา แหมถ้าเป็นหน้าแล้งก็วิ่งคนาชายคันอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเอง นี่ก็ทรมานหน่อยนะ เอ้ยอย่าให้เห็นต้นไม้เนี่ย แม่ ดูการแบบ คนๆเละๆ อ่าเละๆก็ไปเฉยนะครับ ก็จะไม่เกียร์นะครับด้านหลังอย่างนี้เพราะว่าโอ้โหไม่ไหวเดี๋ยวเละใหญ่ นี่นะครับดูสภาพนะครับท่านผู้ชม ก็จะดันเป็นคันอย่างนี้นะครับ ดันเป็นคันแนวตลอดไปนู่นเลยนะครับ เหลือแค่น่าจะกระทงนี้กระทงเดียวแล้ว ยังดีนะครับเนี่ยโหด้านล่างแข็งถ้าไม่แข็งนี่เลิกคุย จมแน่ๆ เน่เน่เน่ฟรีเล่นซะ ก็อาจจะไม่สวยงามนะครับเพราะว่าเจ้าของเขาจะรีบนะครับ แล้วทีนี้จะทำยังไงเนี่ยต้อง สูบน้ำใส่แล้วก็แช่แล้วก็ปั่นนะครับ ปั่นจะเข้าเปล่าจะไถก่อนหรือเปล่าหรือยังไง นั่นแหละครับสภาพคันนาก็วิ่งไม่ได้นะครับต้องใช้ใบดันหน้าดัน เอาละ กินชั่วโมงหน้าดูนะครับท่านผู้ชม นี่ไปเละๆอย่างนั้นแหละครับ รั่วแน่ๆคันนาเพราะว่าเหยียบไม่ได้ย่ำไม่ได้นะครับ ไม่แน่น ดินก็ โป่งน้ำรั่วแน่ไม่ต้องกลัว อ่าไปเฉย นี่นะครับคันนาทั้งหมดนี่ใช้ใบดันหมดเลยครับ สองคันช่วยกันทำนะครับ เพราะเละๆอย่างนี้วิ่งไม่ได้นะครับ ก็เริ่มใช้ดินข้างคันนะครับเกี่ยมาตรงด้านหน้าเรานี่มันต่ำนะครับมีน้ำ ขังอยู่ ดูระดับนะครับท่านผู้ชมโอ้โหห่างกัน เป็นศอก ไม่อยู่ด้วยเป็นศอกอะน้องๆแขนแล้วมั้งเนี่ย โอ้แล้วจะเก็บน้ำอยู่ไหมเนี่ย อ้าวลั่นแล้ว ลั่นแล้วครับท่านผู้ชมหมาก้อนใหญ่ๆ เอ้ อ้าวเริ่มพาดินมาเรื่อยแล้วนะครับ เฮ้มาเป็นเรือเลย อ่ามีฟรีบ้างครับมีฟรีบ้าง ข้างล่างแข็งมาก ใส่ตูมมาเลยโอ้โห โอ้โหแกมา โอ้โหไม่กลัวเลยอ่ะ ก็ถือว่าโชคดีของเจ้าของนานะครับว่าดินแข็ง ตอนแรกนี่เขาวิ่งคะนานะครับที่ดินเป็นสันๆอยู่นะครับนี่ข้างหน้าเรา เขาทำคะนาทีนี้น่าดูแล้วน่าจะมันกระทงมันจะเล็กเกินไปก็เลยเดี๋ยวจะเอาดินทางด้านขวามือเรานะครับนี่ เอามาลงตรงน้ำนี่ ค่อนข้างจะต่ำ แล้วถ้ามาใส่เยอะๆแล้วคะนาจะต่ำอีกหรือเปล่า โอ้โห โอ้โห โอ้โหอัดใจเลยจานโบ้เรา เอานานที่เจอกันนะ ใส่หน่อยใส่หน่อย นี่มันเรือชัดๆนะเนี่ย <laughs> โอ้โห อ่าฟรีฟรีฟรี อ๋ออ๋ออ๋อใจเย็นใจเย็น ก็แข็งดีกว่าลมนะ ทำงานได้ถ้าลมนี่โอ้โหเดี๋ยว ดึงกันไปดึงกันมาเสียเวลานะครับ เอาโอ้โห เอาให้สะใจท่านผู้ชมไปเลยนะได้เจอกัน หลายวันแล้วครับ นี่แหละครับต้องเอาพาดินด้านขวามือเรานะครับ มาใส่ตรงที่มีน้ำนี่ให้เต็มเลย นี่นะครับเป็นห่วงก็ตรงคะนานี่ครับ เหลือนิดเดียวเอง สักคืบเดียวได้บ้างเนี่ย โอ้จะกันน้ำได้หรือเปล่า เอาเดี๋ยวก็ว่ากันที่หลัง เดี๋ยวดันดินมาใส่อ่าใส่ใหม่ได้นะครับ วนดินไปเอาดินข้างคันนะครับ อ่าฟรีเข้าแล้ว อ๋อเป๋ทั้งคันเลยครับ ก็เริ่มใช้ดินข้างคันที่เราดันมาแปะไว้นะครับ ตรงนี้ เอามาใส่คะนาด้านนี้นะครับ ด้านหน้าเรานี้ เพราะว่าบริเวณตรงนี้นะครับมันสูง เดี๋ยวจะลุยน้ำต่อหรือเปล่า เดี๋ยวถ้ายังไงจะต่อให้อีกสักคลิปนะถ้าลุยน้ำนะ นี่ยังแข็งครับ แต่ว่าถ้าวางผ่านก็เข้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามาสองคันนี่เจ้าของนาด้วยนะครับมาช่วย นี่นะครับคันนาใช้ใบด้านหน้าก็จะอย่างนี้นะครับช้า กินชั่วโมงเจ้าของนาเขาแต่ว่ามันจำใจต้องทำนะครับ ก็เกลี่ยดินข้างคันนะครับไปไว้โน่นด้านหน้า ยังต่ำอยู่นะครับ ก็มาเริ่มไล่ดินทางนี้นะครับ ทั้งชายป่า ไอ แอล สี่สิบ ดันนำหน้าก่อนนะครับ แล้วก็อาจารย์โบเก็บตามหลัง อาจจะประมาณนี้นะแต่ยังยังยังไม่เรียบนะครับเดี๋ยวดูก่อน พร้อมลั่นยังจะได้ต่อให้อีกสักคลิปหนึ่ง ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็หมายโอกาสหน้านะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามมาสวัสดีครับ